ดิมิทรี เมดเวเดฟนะ
Обороны
บอกว่า
января октября
การ ที่เสนอให้มีการ
в интересах
ทำ no fly zone เหนือน่านฟ้ายูเครนหมายถึง
службу
การเริ่มต้นทำสงครามระหว่างนาโตและรัสเซีย
поступило тысяч,
แล้วก็เยาะเย้ย
из них триста
มาตรการหรือปฏิบัติการ
военнослужащие,
Eastern
зачисленные
Sentry ของนาโตด้วยว่า
военную службу,
เด็กๆไม่มีอะไรนะเราไม่กลัว แล้วก็แซะโปแลนด์นะบอกว่า
Высокий
ขำจังเลยเธอทำอะไรกันนะ
и желание
นี่คือดิมิทรี เมดเวเดฟนะก็เป็นตัวจี๊ดของเครมลิน ความน่าสนใจในขณะที่ยังไม่มีการประกาศ no fly zone ในยูเครนเนี่ยนอกเหนือจากโปแลนด์เขาจะยกระดับเฝ้าระวังน่านฟ้าแล้วก็ภาคพื้นดินแล้วเนี่ยอีกหลายประเทศใน Eastern Flank นะก็คือแนวด้านตะวันออกก็ยกระดับ เช่นล่าสุดนะเอสโตเนียประกาศห้ามเที่ยวบินระหว่างพรมแดนของตนเอง ในส่วนที่ติดกับรัสเซียหลังโดรนยูเครนโจมตีไปที่แคว้นเลนินกราดนะตรงนั้นนะมันไม่ไกลเอสโตเนียเท่าไหร่เขาก็กลัวว่าโดรนมันจะถลำเข้ามาประกาศห้ามเที่ยวบินระหว่างพรมแดนตัวเองในส่วนที่ติดกับรัสเซียเรียบร้อยแล้ว โดยผู้บัญชาการกองทัพอากาศเอสโตเนียรีโววาลเกบอกนะคะบอกว่าอันเนี้ยจะทำให้เอสโตเนียคุมน่านฟ้าตัวเองได้ถนัดขึ้น นอกจากเขตห้ามบินนะ เมื่อคืนนาโต้โพสต์ภาพนี้ การซ้อมรับมือกับภัยฉุกเฉินเป็น Official Account ของ NATO นะฮะบอกว่าตอนนี้พันธมิตร ยี่สิบแปด ประเทศของ NATO และประเทศหุ้นส่วน NATO อีก สิบแปด ประเทศ มารวมตัวที่บัลแกเรีย เพื่อฝึกซ้อมฉุกเฉินครั้งใหญ่และซับซ้อนที่สุดครั้งหนึ่งของโลก ให้ประชาชนพลเมืองของ ยี่สิบแปด บวก สิบแปด ประเทศเตรียมพร้อมสำหรับการรับมือกับสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นแต่อาจจะเกิดขึ้น คือช่วงวิกฤตนะอาจจะเกิดสงครามหรืออะไรก็ตาม